นี่ชุดอะไรครับ
อยู่ที่มือเหรอ
นั่นอยู่ที่มืออย่าโดนคุณครูดุอีกนะครับ เดี๋ยวฝากพ่อไว้ด้วยครับ ลูกเสือกลัวลูกหมา
บ๊ายบายบ๊ายบายครูก่อน
สวัสดีครับ
จะไปไหน
สวัสดีครับก่อน
นี่ทำนิ้วสองนิ้ว ทำนี้ก่อน
เหมือนยิงสมองเลย
ไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้
โชว์สองนิ้วก่อน
อย่างนี้แหละนั่นแหละถูกต้อง จะบิดมืออะลูก เอาใช้มือนี้เอามือเอาทำมือนี้เอาทำมือนี้ก่อนทำมือนี้ก่อน
ตลกอะ โชว์สองนิ้วสองนิ้ว
เอาสองนิ้ว
อ่ะใช่ครับ เออครับ
ไปโรงเรียน ตอนนี้เราจะไปโรงเรียนครับ
ครับและอะไรอยู่ที่มือครับ ที่ขับรถเหรอ
ที่บางเดช
อ๋อที่บังแดดแม่ก็นึกว่าที่น้องเอาไว้
ขับรถดูมา
ขับรถ เอาเลี้ยวข้างไหนต่อลูก เลี้ยวข้างไหน เลี้ยวข้างไหนโอ้ถูกถูกด้วยแล้วถูก โอ้อ๋อใช่เลี้ยวถูกด้วย โอ้โห เก่งจริงเลย อ่ะถ้าเลี้ยวขวาทางไหน โอ้โหเก่งมากเลยครับอ่ะเลี้ยวซ้ายล่ะ โอ้โห เก่งจังครับ เบรก เอียด โอ้โหเบรก <laughs> บ๊ายบาย บอกหมูอ่ะ